มิจฉาชีพจะมารูปแบบไหนบ้างที่เป็นกลลวงนะคะ ทั้งรูปแบบเก่ารูปแบบใหม่ วันนี้เอามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ
AIS อุ่นใจไซเบอร์ คู่คิดดิจิทัลเพื่อคนไทยทุกเจเนอเรชัน
เดี๋ยวนี้ภัยไซเบอร์นอกจากจะส่งลิงก์อะไรมาใช่ไหมคะที่เป้าหมายเนี่ยก็คือจะดูดเงินจากเรามันต้องไปดูต้นเรื่องก่อนว่าวิธีการที่จะมาหลอกเราเนี่ยให้เราเนี่ยไปหลงเชื่อเนี่ยมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ ใช่ อืม
คืนค่าน้ำค่าไฟคืนภาษีสำรวจที่ดินเอาเงินมาล่อเรา
ใช
ว่าเขาจะคืนนู่นคืนนี้ให้กับเราหลอกว่าโชคดีได้ตั๋วเครื่องบินล่าสุดนี่นะคะคือมีคลิปมาให้เราและให้เรากดดูค่ะคุณผู้ชมนะคะก็เป็นเรื่องราวที่พันตำรวจโทหญิงดร.นพวรรณปัญญารองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาแสดงความห่วงใยแล้วก็ออกมาเปิดเผยถึงอุบายของแก๊งมิจฉาชีพที่ใช้หลอกลวงประชาชนให้มีการติดตั้งโปรแกรมควบคุมระบบในเครื่องโทรศัพท์แล้วก็ดูดเงินในบัญชีนะคะปัจจุบันเนี่ยมีประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากการถูกหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันดูดเงินเหล่านี้ไปแจ้งความต่อเนื่องทุกวันนะคุณผู้ชม
่ อืม
นะก็ต้องบอกเลยนะว่าวิธีการของเขามาแบบไหน
ครับ
นี่ ผ่าน LINE
ใช่อันเนี้ย
ผ่าน SMS แนบลิงก์แบบเนี้ยมาหลอกให้เราไปกดลิงก์พอกดปุ๊บมันกลายเป็นโปรแกรมควบคุมระบบโทรศัพท์เราทันที
เนี่ย
นั่นแปลว่าเขาจะทำธุรกรรมทำอะไรต่างๆในโทรศัพท์เราได้นะคะทีนี้จากการรวบรวมข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนร้ายใช้กลอุบายอะไรบ้างค่ะคุณผู้ชม 1. หลอกว่าเป็นหน่วยงานรัฐอันเนี้ยเยอะมากที่หลอกว่าเป็นหน่วยงานรัฐอ้างว่าเป็นกรมที่ดินมีการสำรวจผู้เสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกรมที่ดินนี่ยังก็เป็นส่วนหนึ่งนะ
อืม ใช่ ครับ
แต่สรรพากรเนี่ย
อันนี้โดนอันนี้บ่อย
น่าจะถูกอ้างบ่อยสรรพากรอ้างว่าคืนภาษีหรือตรวจสอบภาษีประจำปียิ่งถ้าเป็นช่วงเดือนที่จะต้องมีการยื่นแบบนะคุณผู้ชม
เออ
ต้องต้นปีเนี่ยโอ้โหต้องระวังจริง
โอ้โฮ น่าจะระบาดหนักเลยช่วงนี้เนี่ย
การไฟฟ้าการประปานี่ก็โดนหนักในช่วงที่ผ่านมาเอาไปอ้างโดนอ้างว่าจะโอนค่าบริการส่วนเกินคืนให้
ครับ เออ จดเลขผิดอะไรแบบนี้บ้าง
มิเตอร์ที่บ้านมีปัญหามิเตอร์มันทำให้เกิดไฟจดเกิน
ใช่ ก็เลยต้องมีการขอคืนได้เงินคืน
ใช่เลยโจรออนไลน์จะใช้วิธีการเหล่านี้แหละค่ะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะส่งเอกสารราชการปลอมแต่พอเป็นเราอะ
เออ
เอางี้คนเป็นข้าราชการบางทีดูเอกสารเหล่านี้
ครับ ใช่
ยังเชื่อเลย
ยังดูไม่ออกเลย
ยังเชื่อเลยแล้วมาส่งเป็นเอกสารปลอมแบบนี้เราประชาชนทั่วไปโอ้ดูงงก็เชื่อนะคะมีการพูดจาหวานล้อมต่างๆเพื่อให้เข้าไปกดลิงก์เข้าเว็บไซต์อันนี้คือหลอกเป็นหน่วยงานรัฐแบบที่2ค่ะคุณผู้ชมหลอกเป็นภาคเอกชนอ้างว่าเป็นสายการบินบริษัทขายอุปกรณ์ไอทีชื่อดังมิจฉาชีพจะส่งข้อความถึงประชาชนหรือโพสต์ข้อความทางสื่อออนไลน์ดึงดูดความสนใจได้รับตั๋วเครื่องบินฟรีเป็นผู้โชคดีได้ของรางวัลของขวัญโปรโมชั่นลดราคาสินค้าเชื่อไหมทุกวันนี้เจอ
อืม
ห้างต่างๆ อะไรต่างๆที่มิจฉาชีพไปปลอมอ่ะแล้วมันจะขึ้นว่าสปอนเซอร์ส่งมาเต็มหน้าฟีดเลย
ครับ อืม ใช่ ส่งมาบ่อยมาก
ใช่นะคะ3คือหลอกให้เกิดความสงสัย มิจฉาชีพจะส่งข้อความถึงประชาชนในเชิงหาเรื่อง
เออ
ทำให้เกิดความสงสัย
เออ อันนี้แหละ
กระวนกระวายใจเธอทำแบบนี้กับเราได้ยังไง นี่ก็งงเอ๊ะนะว่าทำแบบไหนอะไรยังไง
ครับ
นี่มีคลิปหลุดทำตัวแบบนี้น่าจะโดนประจานให้อายอ้าวงงไปหมดเลยแล้วก็ส่งลิงก์มาให้ดูกดดู
เออ ทำให้เราสงสัยอะ
เราก็จะงงไงว่าเอ๊ะเราไปทะเลาะอะไรกับใครตอนไหนหรือเราไปทำเรื่องอะไรยังไงกดไปปุ๊บตกเป็นเหยื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติย้ำนะคะนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขามีแบบทดสอบไซเบอร์วัคซีนเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเราเข้าไปดูได้ที่
อืม
www.เตือนภัยออนไลน์.com แล้วก็เพจ Facebook เตือนภัยออนไลน์หรือว่าไปขอคำแนะนำได้ของสอท.ก็คือสายด่วน 1441 ใครที่เสียหายนะคะถูกหลอกโดนดูดเงินไปติดต่อธนาคารตัวเองเพื่อระงับบัญชีก่อนธนาคารจะออกแบงก์ ID ผ่าน SMS ให้ผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจนะคะไม่ต้องคำนึงว่าเกิดท้องที่ไหนไปได้เลยภายใน 72 ชั่วโมงหรือแจ้งความออนไลน์เว็บไซต์
อืม
www.thaipoliceonline.com เสริมสร้างความรู้สู้ทุกภัยคำลวงหยุดภัยคำแรงกับ AIS อุ่นใจไซเบอร์มีความรู้ก็อยู่รอดนะคะโอ้สำคัญมาก
ใช่นี่สามารถเข้าไปทำได้นะ วัคซีนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนไซเบอร์ต่างๆนานาจะได้รู้เท่าทันของกลโกงมิจฉาชีพด้วย
ค่ะ อืม
เพราะว่าบางข้อเราไม่คุ้นเคยอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันเนี่ยล่าสุดก็มีส่งข้อความมาเหมือนกัน
อืม ค่ะ เออ
บอกว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขอคืนค่าประกันไฟฟ้าให้กับคุณ กดเพิ่มเติมคลิกลิงก์นี้
นี่ไง
เนี่ยแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายต้องระวังกันด้วยนะฮะ
ค่ะ